แต่พริกก็เครื่องครกละ <laughs> ยั่วยั่ว <laughs> ส้มตำยั่วยั่วจ้า
ส้มตำ
อ่ะมือแล้วมือแล้ว
โอ้โห
คือสีสันพี่น้องเอ
ส้มตำงานวัดด้วยนี่
้ย แม่น นี่น้ำตาลนี่ขาดบ่ได้เลยน้ำตาลปี๊บ ผงคนอก็ได้
ซอสฝาเขียวใส่ลงไปครับผม
ซอสฝาเขียว
ขาดไปได้ผงนัวผงนัว
ผงนัวจ้ะ ใส่หน่อยเสียบหน่อยคือจะว่านั่นแหละ โรยจักหน่อย งาจ้ะ จะได้หอม นี่แหละ
เฮ็ดกินเองครับผม
ลุย คัน คนเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกันรสชาติ มา
เอาลงเบิดเลย
ตับลง เนื้อลง คะน้าลง ลิ้นลงอ่ะ คุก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 ละมากกว่าจะครึ่งชั่วโมง
ทิมไว้จัก ครึ่งชั่วโมงครับ 30 นาทีครับผม
จ้ะ
ไปเบิ่งฟืนเบิ่งไฟต่อแล้วก็ ย่างแล้วครับผมแล้วตำหุ่งพร้อมมือนี่
จัดไปเลยจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อ
จัดการย่างแล้วครับหลังจากหมักไปแล้ว30 นาทีครับผมหรือครึ่งชั่วโมง จัดเด็ดคุณแม่
เข้าเครื่องเรียบร้อยแล้ว ย่างสตัวบัดนี้
นี่มันคือหมูลูกจังสี โอ้ย โอ้ย อุ้ยแซ่บท่านผู้ชมไหม แซ่บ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 
จ้าย่าง
ทุกเรียบร้อยแล้วบ่แม่
เรียบร้อยจ้ะ
จัดมาจัดมาจัดมา
ไปหั่นเลยเฮ้า
ครับ สวัสดีครับผมเอาละครับผม
สวัสดีจ้า <laughs> ย่างแล้วแล
เรียบ้ร้อยครับผมทุกอย่างเรียบร้อย
วมื้อนี้ บรรยากาศอยู่บ้านสวน แต่ว่าจะมืดจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
กินน้ำ
บ้านเฮาเอิ้นขี้ตะเวนตกดินเนาะ <laughs> มา
บรรยากาศดีดีครับผม
จ้ะ
เสียงนิดหน่อยก็เจียวเจ้าเจียวเจ้าครับ
แมน
มื้อนี้อีกหนึ่งเมนู กันเมื่อบ้านจัดเลยครับผมอากาศเย็นๆสบายๆเนี่ยจังจี้เลย
มา
ย่างของ
หาผักก่อนลงแล้ว ใจสิขาด
ถึงว่าก็สิเรียนกันจักหน่อยครับผมเสียงดังเจ้าๆ
สุดยอด
กินเนื้อเสือสุดยอดแล้ว
อืม
ว้าว
สุดยอด
ตำบักหุ่งสุดยอดเลยเผ็ดจริงๆ
บ่ต้องเฝ้าแล้วพ่อ พ่อกินใจเย็น
ครับ ว้า นี่
คักขนาด
เมนูนี่พี่น้องเมือบ้านจัดเลยครับผม รับรองว่าแซ่บแน่นอน ตำบักหุ่งนี่มันขาดบ่ได้แล้ว คนบ้านเฮาจังได๋ก็ขาดบ่ได้
ฮอดค่ำปานใดนายฮ้อยก็คุมปืนเอาต้นเอาหุ่ง <laughs> เพิ่นฝานบักหุ่งยายนงก็เอาทางย่าง โดนๆจั่งค่อยได้มาช่วงนี้
เดี๋ยวอาจารย์บุญดีเอ้ยครับ ครับยายแน่น เปิดแต่โทรศัพท์ โทรทัศน์มันดีๆ ได้กินคือข่อยบ่
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เอิ้นแล้วเอิ้นอีกอยู่ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
วิวหลักล้าน ว้า
ว่ามันคัก <laughs> ยำตอนบักหุ่งคืออันนี่แท้
เอิ้นยำแบบหลวงพระบาง
ว่า
เนี่ย ตำหลวงพระบางของแท้
ว่า
ตอนเปียกๆ แต่สมัยตะกี้ใส่หัวจิบจี้เด้
มา มายาย
แต่กี้ใส่หัวจิบจี้ฝานออก
บ่ โอ้ เพิ่นไปล้างยอดกฐิน แซ่บคือเก่า
อุ้ย ลิ้นก็แซ่บ โอ้ย มีทุกอย่าง พรรณนาบ่จบ
<laughs> ว่าสิมาย่างสู่ลูกสู่หลานกิน เพิ่นหัวก็เลิกงาน
อื้อหือ
แซ่บ
อากาศจังซี่พี่น้องจัดเลยนะ ไปเมือบ้าน ย่างหยัง ย่างไก่ ย่างกา ย่างเป็ด ย่างเนื้อ ย่างหยังก็จัดไปเลยครับผม นี่แหละ น้ำจิ้มบ่ต้องเลย คุยกับตำบักหุ่งนี่แหละ คันมีน้ำจิ้มก็แล้วไป คันบ่มีก็ตำบักหุ่งเลยครับผม
นี่ใต้ต้นตะขบเด้อมื้อนี้
อาหารหลักสิบ วิวหลักล้านมื้อนี้ บ้านเฮา
ไคแน่แล้วบัดนี้ ยาวเลี่ยงๆ สี่ห้าคำ อยู่ท้องละ
นี่ กิน
ยังแต่บ่ทันได้ไต่ตะเกียง
จัดไปเลยครับผม เมือบ้าน
แซ่บคัก
เก็บเนื้อส่วนที่ติดมันไว้หลายๆ อากาศเป็นใจจั่งซี้ ย่างโฮมพี่โฮมน้อง
เบิ่ง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย รับรองว่าผมว่าบ่ทันได้ตำบักหุ่งดอก เที่ยง
<laughs> หมดก่อนติ
ผู้นั้นหยิบ ผู้นี้หยิบ โอ้ย ม่วน บ้านเฮา
ก่อนอื่นมันต้องตำบักหุ่งไว้ก่อน
ว่า
<laughs> ให้เพิ่นกินตำบักหุ่งฮองท้องก่อน จนอิ่มก่อน <laughs> เนื้อย่างจั่งวางติ
นี่แนะนำอีกหนึ่งเมนูย่างรวม สูตรนี้เลย สูตรของนายฮ้อยเผือก ใส่หยังใส่หยังที่บอกไว้นั่นแหละครับผม เบิ่งในคลิปเอา รับรองว่าแซ่บแน่นอน สำหรับคนที่บ่กินข้าวกินน้ำ ลุกขึ้นมากินเลยครับผม ให้ลูกหลานย่างสู่กิน สำหรับคลิปนี้ อยู่แดงมีแฮงกันทุกคนครับผม ขอเจริญอาหารทุกท่านนะ ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย